เมนูแนะนำครับวันนี้ ขาหมูเยอรมัน แต่ได้มากินที่อ้วนปูเป็นแจ่วฮ้อนรสเด็ดนะครับ ขาหมูเยอรมันนะครับนี่ เราต้มอยู่ครับ หน้าตาจะเป็นออกมาแบบไหน คอยติดตามครับ ขาหมูลงน้ำมันเรียบร้อยนะครับ สูตรของเราคือน้ำมันของเรานี่จะไม่ค่อยร้อนนะครับเท่าไหร่ครับ เราจะเอาขาหมูลงไปรวน รวนก่อนนะครับรวนน้ำมัน ให้หนังมัน ที่มันตึง คลายตัวก่อนนะครับ ครับติดตามครับ เดี๋ยวหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ขาหมูเยอรมันนะครับ ครับเมนูวันนี้นะครับขาหมูเยอรมันครับ เตรียมขาหมูไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะ พอน้ำมันอุ่นๆก็เราจะ เอาขาหมูลงนะครับ ครับน้ำมันเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ขาหมูเยอรมันของเรา เดี๋ยวก็ค่อยๆเริ่มกรอบนะครับ โอเคครับ ครับออกมาแล้วครับ ขาหมูเยอรมัน ของร้านเราครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ครับ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับ เดี๋ยวจะทำการจัดจานครับโอเคครับ